อืมไลฟ์สดเหรอ
อืม
โอ้ยรถของ
อะไรนะ
เปล่า ต่อไปทาง ธรรมดา
เอาไม่ดูทางให้ป้า
ไม่
สวัสดีนะครับ
ทำได้แล้วก็ดูคนนอนคนนอนเขาใช่ไหม
วันนี้เราก็เดินทางกันอีกแล้ว นี้เราจะมา
งานศพ
พูดถึงเรื่องของ dyno นะครับ ตามหัวข้อที่ผมโพสต์ไปเลยว่า พี่พี่รู้จัก dyno เปล่า
ไดโน่รู้จัก
รู้ไหมว่า dyno test มีไว้ทำอะไร
รู้
ไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้เทสรถ
อ่า ไว้ test รถ ใช่ ลูกผมยังรู้เลยว่า test รถ แต่ว่ามันก็มีเหตุผล มีของมีเหตุผลของมันนะครับ dyno ไม่ได้คำกินนะนั่งดีๆป๊าป๊าพูดเรื่องบังกระจกมากี่รอบแล้ว คือ dyno เนี่ยครับ มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของรถคุณนะ มันไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
คือมีคนถามเยอะนะครับว่ารถ remap ต้อง dyno ไหม ใส่กล่องต้อง dyno ไหม จำเป็นไหมที่จะต้องขึ้น dyno test นะครับ
ต้องแล้วแต่
เรา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของ dyno ในตามความรู้ที่ผมมีก่อน คือ dyno test เนี่ย ผมรู้จัก dyno test มาเนี่ย น่าจะมานัก สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเล่นรถยนต์เนี่ย เริ่มเล่นเบนซินเนี่ย ก็เริ่มที่จะ เอ่
รู้จัก
อรู้จัก dyno ได้มีการเอารถไปวัดแรงม้าไปปรับจูน บน บน dyno นะครับ คือด้วยเรื่องของเบนซินเนี่ย มันค่อนข้างจะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย มันต้องค่อนข้างใช้เวลาและรายละเอียดในการจูนที่ นาน ต้องใช้สมาธิ เพราะว่ามันต้องดูทั้ง เอ เอฟ ดูทั้งองศาจุดระเบิด ฟังทั้งน็อก อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ แล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่มันแรงๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างอันตรายที่จะมา เอ่อขับจูนบนถนนนะครับครั้งแรกผมจูนเนี่ยสมัยก่อนใส่กล่อง เอฟคอน กล่องเงินเนี่ย ใจแอนจูนเนี่ยครับมูเตกิจูนเนี่ยไปจูนกันบนทางด่วนบางนาเนี่ย ทางด่วนบุรพาวิถีเนี่ยแหละสตาร์ทตั้งแต่รามอินทรานู่นไปจบชลบุรีแล้วก็กลับ เออ เดี๋ยวก่อนในน้องกินเหล้าอ่ะกิน กินเหล้าเมาทำอะไรกินครับพี่เอกไข่ดาวค่ะทุย เอาเรื่องไดโน่ก่อนเนี่ยก็ขับไปรถผมเซฟิโล อาร์ บี ยี่สิบสมัยก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ ใจแอนจูผมเรียกใจแอนนะเขาชื่อมูเตกิ เขาก็จะให้ผมขับไปหนึ่งสองสามสี่เต็ม เขาจะให้เรายกเนี่ยเขาก็จะเอามือมาตบ ขาเราแต่เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะนะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเขาตบมาให้พอ ถ้าเขาจะให้เราเหยียบก็โอเคเราก็เหยียบไป ความเร็วแม่งสองร้อยกว่าอย่างเงี้ยมันอันตรายมากนะครับ มันมันอันตรายมากที่จะไปจูนบนบนถนนอะไรเงี้ยครับ เอ่อแต่สมัยก่อนค่าไดโน่ก็ไม่ได้ถูกนะชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะสามพันห้าประมาณสามพันห้าหรือสี่พันนะจำไม่ได้ละนานละ กับค่าเงินยุคนั้นก็ก็ถือว่าแพงมากครับ เอ่อเสร็จปุ๊บ คือข้อดีของการจูนถนนเนี่ย มันก็จะได้เรื่องของ การเก็บช่วงใช้งานสำหรับเบนซินนะช่วงใช้งานเปิดแอร์เบาดับไหมรอยต่อเกียร์เป็นยังไงอันนั้นก็คือ เป็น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 รายละเอียด คือมันเหมือนกับว่า สมมุติ เอาตอนนั้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยผมจูนถนนผมจูนตอนหลังหลังจากครั้งนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกมันอันตรายมันสองร้อยกว่าความเร็วเนี่ยมันเยอะไปผมก็เลย
แปดร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ครั้งต่อไปเนี่ยมีโอกาสได้ได้ได้ขึ้นจูนอีกรถ up step มาก็เลยเลือกที่จูนไดโน่แต่สุดท้ายเนี่ยถ้ารถมันยังขับถนนได้เนี่ย ผมก็จะลงมาเก็บถนนนะคือถ้ารถมันยังเป็นรถใช้งานอยู่เนี่ยผมก็จะลงมาเก็บถนนนะ ลงมาเก็บเอ่อ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ลงมาจูนเก็บ ถนนอีกทีหนึ่ง เก็บรายละเอียดเก็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือช่วงใช้คันเร่งคนใช้รถแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ขับต่อไปอีก หกสิบแปด กิโลเมตร
เสร็จปุ๊บ เราก็ มาพูดถึงรถยนต์ กระบะดีเซลเดี๋ยวนี้ไดโน่ก็จะมีเยอะนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะมีอยู่ไม่กี่ที่เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายที่อ่า
มีนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยมีทุกที่
ตัวเลข ครับ ตัวเลขแรงม้าบนไดโน่เนี่ยครับไดโน่เนี่ยไม่ได้มียี่ห้อเดียวนะ ไดโน่มีหลายยี่ห้อมากนะครับไม่ได้มีแค่ไดโน่เจ็ตไม่ได้มีแค่ไดโน่ไม้มีมีไดโน่เจ็ตไดโน่ไม้ไดโน่ไดนามิก ไดโน่ฮับโอ้โหมีแม่งมีเยอะมาก แม่งมีมีหลายหลายยี่ห้อมั่งแล้วแต่ละยี่ห้อเนี่ย แรงม้า ที่ได้ก็ไม่เหมือนกัน มีทั้งแรงม้า ที่ flywheel ก็มี แรงม้าที่ล้อก็มี เอ่อคือ มันมันมันแตกต่างกันออกไปครับในแต่ละยี่ห้อแรงม้าที่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขแรงม้าที่ได้มาเนี่ยคุณไปขึ้นที่หนึ่งผมขึ้นที่หนึ่งมันอาจจะไม่เท่ากันมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าใครมันจะได้แรงม้าเยอะแรงม้าน้อยกว่ากันแต่สำหรับตัวผมอ่ะผมมีแหละ dyno ไว้เพื่อ ผมจะขึ้นที่เดิม ผมจะมีไว้เพื่อทดสอบว่า เอ่อของที่เราทำไปของที่เราลอง มันดีขึ้นจริงไหมมันตอบสนองแบบที่เราต้องการไหม หรือรถแข่งเนี่ยมันไม่สามารถจะไปขับจูนบนถนนนะครับมันอันตราย มันอันตรายมากมันก็ต้องปรับจูนบน dyno แต่สุดท้ายเนี่ยคนขับ มันก็ต้องมาบอกเราว่าเป็นยังไงเราก็ อาจจะต้องมาเก็บอีกนิดๆหน่อยๆเพื่อเพื่อเพื่อณตอนที่มันลงพื้นนะครับเหมือนเหมือนเบนซินเหมือนกันเดี๋ยวนี้เขาจะมีระบบที่เป็น auto tune เป็น data log บางคันเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยจูน dyno เลยนะ หรือขึ้นจูน dyno เพื่อ เอาทรงเอาทรงกราฟเอาทรงจูนไว้หรือดูแก้ไขปัญหาเสร็จปุ๊บเวลาวิ่งจริงเนี่ยเขาก็เก็บ Data Log กลับมาดูว่าเออช่วงรอบตรงนี้ เอ เอฟ มันเป็นยังไงหนาไปบางไปจุดระเบิดมันเพิ่มได้ไหม มันอมไม่อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้หมายความว่า dyno มันจะเป็นคำตอบ ของทุกอย่าง รถบ้านอ่ะพูดถึงในคำถามที่ผมได้รับ อ่ามีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ remap หรือ ใส่กล่องเนี่ยจำเป็นต้อง dyno ไหม อย่าใช้คำว่าจำเป็นกันดีกว่าสำหรับตัวผมเนี่ยผมใส่กล่องไปหลายพันคันนะครับ ผมก็ไม่ได้ dyno นะ ผม dyno เฉพาะ คันนั้น เอ่อ ครั้งแรกรุ่นใหม่อาทิเช่น เอ่อหนึ่งจุดเก้าตอนหนึ่งจุดเก้าออกมาใหม่ เราก็อาจผมก็อาจจะไปขึ้น dyno เพื่อ ให้ได้รู้ว่าเออ ทรงทรงท่าจูนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ เอ่อแรงม้าสูงสุดที่ได้เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะมันจะได้เท่านี้นะเทอร์โบ boost เท่านี้ เอ่อความเร็วปลายมันจะได้เท่านี้เพราะว่าบนในบนถนนจริงเนี่ยจะมาลองความเร็วปลายหรือเนี่ยมันมันเกิดความเสียหายได้มันมันมัน มันทำให้เรามันอันตรายมากครับ
อันตรายสำหรับ
อ่าเราก็จะได้
และคน
ครับลูกในนี้แบบว่าคุย เพราะฉะนั้นไฟล์จูนเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์จูนที่เป็นแนวทางไว้แล้วในกล่องนั้นในรถยนต์รุ่นนั้นๆไม่ว่าจะเป็น Revo หนึ่งจุดเก้า All New สองพันยี่สิบ อะไรก็แล้วแต่ ดีแม็ก เก่าเนี่ยเออผมก็จะได้พยายามถ้าเป็นรถที่ทำครั้งแรกเนี่ย เราก็จะถ้าเป็นไปได้เราก็จะไปขึ้น dyno เพื่อให้ให้เรารู้ตัวเลขเพื่อเราจะแนะนำลูกค้าได้ แต่ปุ๊บพอถึงรถลูกค้าเองเนี่ย ความจำเป็นเรื่องของ dyno เนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นความจำเป็นครับ สุดท้ายเนี่ย คุณสมมุติคุณอยากรู้ว่ารถคุณกี่แรงม้า คุณรู้ไปแล้วไงอ่ะ คุณรู้ว่ารถ standard อ่ะ โรงงานเคมาสมมุติ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า คุณรู้ว่ารถคุณมีกี่แรงม้า คุณก็ไม่รู้ ลงอันนั้นแรงม้าที่เขาแจ้งมาคือแรงม้าที่ flywheel แรงม้าที่ล้อเหลือไม่ถึงนะครับ เอาอย่างวียกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณรู้แล้วคุณจะตกใจ รถตู้เครื่อง สองพันห้า เนี่ย หรือ วีโก้ สองพันห้า ที่ไม่ใช่ วี เอ็น เนี่ย คุณรู้ว่าแรงม้า standard โรงงานเนี่ย ที่การผ่านการใช้งานมาแล้วเหลือเหลือแรงม้าที่อยู่ที่ล้อเนี่ย เหลือแค่ แปดสิบกว่าตัวเองนะ แปดสิบกว่าแรงม้านะน้อยมากนะครับ อ่าถ้าบางคนโอ้ยแปดสิบกว่าน้อยกว่า ดีแม็ก ไอ อี สู่มังกรอีกสมัยก่อนเก้าสิบแรง อ่ามันอันเนี้ยคือ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับแต่ว่าถ้ามี dyno ถ้าที่ที่ไหนมี dyno แล้ว แล้วคนจูน มีทักษะ มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้ามี dyno มีไว้ประดับบารมีมีไว้ขึ้นเพื่อโชว์สุดท้ายลงพื้น แม่ง รถใส่กล่องเหมือนกันแต่ไปโดน แต่ไปโดนรถที่ไม่ได้ dyno แดกที่เขาไม่รู้เลยแรงม้าเท่าไหร่เนี่ยเขินไหมอ่ะ น่าจะเขินนะ อ่าเหมือนเดี๋ยวนี้ครับผมทำรถสเปคสามร้อยม้าบองตรง ไม่ต้องไปขึ้นหรอก ขึ้นยังไงก็สามร้อย แม่งทำมาไม่รู้กี่คันแล้วอ่ะมันไม่เคยหลุดสเปคอ่ะแล้ว แล้ว feel อ่ะมันมันความรู้สึกเราเราเป็นผมเป็นช่างอ่ะครับคนที่เป็นช่างเนี่ยเขาจะมีเรื่อง sense เกี่ยวกับ การ เอ่อ feeling รถอะไรเงี้ยเราก็จะมี เราก็จะรู้รายละเอียดที่ละเอียดอ่อนอาจจะละเอียดอ่อนกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยมองว่าผมสำหรับตัวผมแม่งเป็น boost ได้ boost เต็มตบเต็มรอยต่อเกียร์ดีขึ้น dyno ยังไงก็ สามสามร้อยห้าร้อยม้าได้ไหมได้สองถุงครึ่ง ห้าร้อยม้าไอ ไอแม็กมึงเคลียร์เลย แล้วก็ เอ่อ รถ standard เนี่ยผมมองว่าการปรับเซตปรับจูนเนี่ย มันมีเรื่องของ เอ่อจังหวะการใช้คันเร่งจังหวะการเติมจังหวะแซง ที่มันไม่ได้เหมือนที่อยู่บน dyno อย่างเดียว เพราะนั้น มันถามว่ามันจำเป็นไหมมีมันก็มันก็ดีแต่คนใช้ก็ต้องก็ต้องเก่งด้วยครับก็ต้องใช้เป็นน่ะใช้ให้คุ้ม dyno อ่ะ เหมือน เหมือนในเนี่ยครับผมยกตัวอย่าง dyno มันก็เหมือนเครื่องตั้งศูนย์น่ะ เครื่องตั้งศูนย์ ที่ไหนก็มีแต่ตั้งแล้วไม่ดีก็มีเยอะแยะไป ช่างบางคน ตั้งศูนย์ได้แค่ตามสเปคที่ ไอ้เครื่องตั้งศูนย์นั้นให้มาระบุรุ่นรถมาเครื่องตั้งศูนย์นั้นมันก็จะขึ้นมาว่าไอ้รุ่นนี้นะต้อง toe in เท่านี้ caster เท่านี้ camber เท่านี้ แต่ ช่างตั้งศูนย์ที่เขาเก่งๆอ่ะ บางคนน่ะเขาตั้งเอ็นเขาก็เละเขาก็ตรงนะรถก็ตรงนะครับ ขึงเอ็นเขาก็ตรงได้นะครับ คือขึงเอ็นเขาก็ตรงได้นะครับเครื่องเขาแม่งอนาล็อก low-tech รุ่นเก่าพระเจ้าเหาสร้างโลก แต่คนมีความเข้าใจรถมันก็ตรงได้นะครับดีกว่าไอ้เครื่องใหม่ๆแต่ช่างกะโหลกอีกนะครับ ของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของ ของของคนทำนะครับ คุย ครับ ไหนดูดิลูก ให้ตรงไว้ก่อนว่า
ไอ้ตรง คิดอะไรอ่ะ
จานาร์ตกินยานอนหลับเยอะครับแหมหลับ เราเชียร์อยู่อะพวกไม่น่าหลับเลย
อันนี้ทิศอะไร
ไม่รู้อาทิตย์อะไร
ทิศเหนือ
ทิศที่ละนอก
ใต้เขา ทิศออก
ดูอย่างรถพี่อาร์ตเนี่ยครับเร็วเร็วรถบ้านยางบางผมไม่เคยเห็นพี่อาร์ตจะไปขึ้น dyno เลยพี่อาร์ตเขาก็เร็ว เมื่อคืนเกือบสิ้นชื่ออ่ะกูก็เกือบสิ้นชื่อเหมือนกัน ผมจะไปทำไมล่ะพี่โคราชผมไม่ไปผมไป จันทบุรีครับไปงานศพครับลูกพี่ไปงานขาวดำครับจันทบุรีครับผม อ่ะก็ คร่าวๆก็เกี่ยวกับไดโน่ก็ประมาณนี้นะครับว่า มันมีประโยชน์แต่เราก็ต้องใช้มันเป็น เอ่อรถถนน มันถามว่ามีความจำเป็นไหมก็ อย่าใช้แต่ต้องถึงว่าจำเป็นเลยครับ มีก็ดีแต่สุดท้ายก็ต้อง ก็ก็คุณก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่ะอ่าอะไรประมาณนี้ครับในส่วนที่ไหนเขาจะจูติดตั้ง ฟรีไดโน่ก็ก็สุดแท้แต่ครับที่ที่ผมไม่มี นะครับที่ผมไม่ไม่มีแต่ผมก็มั่นใจในเรื่องของความรู้และทักษะในการปรับจูนของผมพอสมควร ผมมีทีมงานผมมี ทีมช่างที่เก่ง
แล้วก็มี ลูก
มีลูกที่น่ากระทืบ
เฮ้ย
ไปจันในใหญ่ ก็คงจะพอจะตอบเอ่อให้หลายคนหายสงสัยได้นะครับว่า ไดโน่จำเป็นหรือไม่จำเป็นนะครับ ผมใส่กล่องไปเยอะมากนะครับ มีโอกาสได้ไดโน่บ้างตามที่ลูกค้าอยากจริงๆนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย สมมุติ บางคันนะผมใช้คำว่าบางคันนะครับ หลังจากที่ผมจูนถนนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปขึ้นเก็บบนไดโน่เนี่ย บางคันได้อีกสามตัว บางคันได้ห้าตัว เอ่อบางคัน ไม่ได้แล้วสุด อยู่ก็สุดแค่นั้นแล้ว ครับ มันก็ได้แค่ประมาณนี้แหละ ไปช่วยงานเมื่อคืนสุพรรณบุรี วันนี้จันทบุรี
มาให้เราหนีหลอกด้วย
สองวันขับรถต้องมีเป็นพันโลอ่ะ
วันนี้น่าจะแสนกว่าโล
วันนี้ไปกลับก็ต้องมีหกร้อยฝ่า
ไม่ถึงหรอก
ถึง
ไม่ถึงคนร้อยอะไร
ไปก็สามร้อยกว่าโลแล้ว
ก็ก็เพราะเดี๋ยวเราไป
ผมไม่อยู่แต่อู่เปิดปกตินะครับวันนี้นะครับ
วันนี้แต่วันนี้เป็น
เอารถไปทำต้องจองครับจองดีกว่าครับนัดคิวกันจองกันจะได้ไม่ต้อง
จะได้ไม่ต้องมานะ
รอนาน จะได้ไม่ต้องมารอนานใช่ไหม
จะได้ไม่ต้องมารอ
ใช่ป่ะ
รอต่อคิว
เออจะได้ไม่ต้องมารอต่อคิวใช่ไหม
จำได้ไหมที่วันเกิดหนูแล้วป้าให้หนูเลือกชุดอะ
อืม
แล้วป้าไม่ต่อแถวอะ
อืม
แล้วป้าลืมหยอดตั้งนานอะจำได้ไหม
จำได้ ต้องไปต่อแถวอะไรวะลูกแล้วป้าป๊า อะไรยังไง
ไม่ต่อแถวนั่น
อ่าเดี๋ยวโทรตามกันนะลูกลูกพี่พี่มนต์เพราะว่ารถน่าจะกลับมาผมอาทิตย์หน้าแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องวันแล้วก็ เดี๋ยวจะจะรีบ หย่อนเครื่องหย่อนอะไรเดินระบบลูกพี่ได้ติดเครื่องได้นะ ยังไงโทรนัดกันอีกทีพี่แต่ว่าพันเก้าก็พร้อมขึ้นทำได้เลยแหละสองคัน อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็
กดไลค์
มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
กดแชร์
เรื่องของไดโน่นะครับแล้วก็ ก็ มันมันก็เป็นความรู้ในส่วนที่ผมรู้นะจะผิดจะถูกก็อ่ะถือซะว่ามันเป็น